วันนี้นะครับจะมาสัมภาษณ์นักศึกษาฝึกงานในช่วงซัมเมอร์ของปี หกเจ็ด นะ ตอนนี้คือปี หกเจ็ด ใช่ไหมในช่วง เดือนไหนนะ เดือนเมษาพฤษภา นะประมาณสองเดือนเออนะครับว่าที่เขามาทำงานกับ
ค่ะแล้วก็ต้นเดือนมิถุนา
Yellow เนี่ยก็คือมาฝึกงานเนี่ยในช่วงปิดงบ ก็จะต้องมีการยื่นภาษีรายเดือนปิดงบกรอกภงครห้าสิบเนี่ยอยากจะถามเขาว่าเขาได้รับอะไรบ้างจากสิ่งที่เขามาฝึกงานในช่วง สอง เดือนนี้นะครับอ่ะอาจารย์เจี๊ยบอาจารย์เจี๊ยบจะให้ใครตอบก่อนดี
โหอาจารย์ ให้เกียรติแก่สุภาพบุรุษเลยค่ะ
อ๋อสุภาพบุรุษ
ตอนนี้ก็ได้ความรู้เกี่ยวกับการปิดงบอะครับ เพราะว่าผมมาฝึกงานในช่วงที่จะต้องปิดงบการเงินนะครับ ก็ได้ความรู้มากมาย ตอนมาช่วงแรกๆก็ได้ตั้งแต่ความรู้การเตรียมเอกสารต่างๆ
อืม
อาจารย์เจี๊ยบก็จะสอนเป็นเป็นขั้นเป็นตอนครับ ตั้งแต่ต้นจนจบ
อืม
แล้วเราก็จะมาฝึกกับเอกสารจริงข้อมูลจริงของบริษัทครับผม
ของหนูก็จะเป็น ในเรื่องของการเตรียมเอกสารประกอบงบการเงินนะคะ ก็ไม่คิดว่ามันจะเยอะได้ขนาดนี้ค่ะ
อืม
หาเอกสาร
เอกสารเยอะใช่ไหม
เอกสารเยอะมากค่ะ แล้วก็หาเอกสารโอ้โหกระจายออฟฟิศเลยค่ะ เต็มไปหมดเลยค่ะ
อืมเป็นยังไงอาจารย์เจี๊ยบ
อ๋อค่ะเพราะว่าเอ่อบริษัทที่น้องได้ทำการปิดบัญชีนะคะ
ขยายความนิดนึง
เป็นบริษัทค่อนข้างใหญ่ แล้วก็ข้อมูลค่อนข้างที่จะซับซ้อนเงินกู้เยอะนะคะ
อืม
แล้วก็เงินยืมเงินเอ่อที่เกี่ยวกับพวกดอกเบี้ยการที่จะผ่อนค่างวดต่างๆ ค่างวดเครื่องจักรค่างวดรถก็เยอะด้วยค่ะอาจารย์
อืมอืม
เขาก็เลยต้องเตรียมเยอะ
โอเค
ของหนูก็จะเป็นเกี่ยวกับการคีย์ คีย์บิล
คีย์แล้วคุณคีย์อยู่ทุกเดือนอยู่แล้วนี่
ค่ะคีย์บิลค่ะคีย์บิลก็คือว่าแก้แก้ที่คนก่อนหน้าเขาคีย์ไว้อะค่ะ
อ๋อมาทำงานต่อจากเขา
ค่ะบางบิลเขา ค่ะก็เลยมันมันก็เลยยากนิดนึง
อืม อืมเป็นยังไง
คือแปลนะ
อ่าแปลไทยเป็นไทยอ่ะ
<laughs> แปลไทยนะคือ น้องเขาอะค่ะมาทำการปิดบัญชีเนื่องจากว่ามีคนเก่าอะค่ะเคยบันทึกบัญชีเอาไว้
เออเออ
แล้วพอมาตรวจปุ๊บเราก็สอนให้ว่าเอ้ยแบบไหนถูกแบบไหนผิดพอมาเจอว่าผิดก็เลยต้องแก้ไขข้อมูลอ่า
ครับ อ๋อ
ก็เลยต้องมาคอยทำการแก้ไข voucher ต่างๆที่เคยบันทึกผิดทั้งรายรับรายจ่าย
อืมแล้วคุณรักคนเก่ามากขึ้นไหมเวลาเข้าไปทำงานต่อจากเขาแล้ว
รักค่ะรักมากเลยขอบคุณ
รู้จัก รู้สึกคิดถึงเขาตลอดเวลา
ค่ะขอบคุณที่ให้ความรู้
เดี๋ยวต้องมาทางนี้แล้วนะ
ขอบคุณที่ให้ความรู้นะอ๋อเป็นประสบการณ์ดีๆนะครับที่ได้คิดถึงการสม่ำเสมอ
หนูก็ได้รู้เกี่ยวกับเอ่อการ export ภาษีค่ะว่าแบบมาตรวจเวลาภาษีไม่ตรงอะไรอย่างเงี้ยก็ได้รู้
export ภาษี ภาษีอะไร
ภาษีซื้อค่ะ
ภาษีซื้อ
ค่ะ
ใช่
ไม่ตรงกับอะไรคะ
ไม่ตรงกับเอ่อหน้ารายงานภบสามศูนย์เนี้ยค่ะ
อื
อืม และใน
ม
export
มุมของการปิดบัญชีล่ะคุณมีอะไรที่คุณได้รับความรู้บ้าง
โอ้ของหนูก็น่าจะเป็นตัดแบงค์เต็มๆเลยค่ะ
อะไรนะตัดแบงค์
ตัดแบงค์
ตัดแบงค์ใช่ไหมได้ความรู้
ใช่ค่ะ
กระทบยอด
ตัดแบงค์
ใช่กระทบยอดค่ะ
ค่ะอาจารย์ ระหว่างจี
อ๋อ
แอล ของแบงก์กับตัว bank statement
ยังไงคุณ
ค่ะของหนูก็จะเป็นการตรวจทะเบียนทรัพย์สินค่ะ
อืม
ค่ะก็ตรวจกับอ่าแล้วก็มีการตรวจ อ่าค่าใช้จ่ายพวกค่าใช้จ่ายค้างจ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม แล้วเรื่องของการปิดบัญชีล่ะ
ปิดบัญชี
ได้ทำอะไรบ้าง
อ่ามีการ
ยื่น e-filing ไหม
ยื่นค่ะยื่นห้าศูนย์ค่ะแล้วก็แล้วก็ยื่นมียื่นการยื่นงบค่ะ
ยื่นห้าศูนย์และ e-filing อ่ะ อ๋อได้ทำทั้งสองอย่างเลยโอเค
แต่เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องของการตรวจทะเบียนทรัพย์สินค่ะอาจารย์มานพ
ต่อไป อ้าวอ๋อเหรอเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญของการตรวจทะเบียนทรัพย์สินมันยากยังไงอ่ะ
ใช่ใช่ค่ะ ของเขานี่คือแบบผู้การปิดบัญชีสมมติว่าเหมือนการย้ายสำนักงานมาอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ยอดยกมาในงบทดลองกับตัวทะเบียนทรัพย์สินสำหรับยอดยกมามันไม่ตรงกัน
อ่าเป็นปัญหาเลย
อ่า เป็นปัญหาสำหรับยอดยกมาแล้วก็ในระหว่างปีด้วยค่ะอาจารย์ที่
อืม
จี แอล ของทรัพย์สินเนี่ยมันไม่ตรงกันกับทะเบียนทรัพย์สินที่ซื้อเพิ่ม
อ่า
จะต้องมานั่งคอยวิเคราะห์ว่าเอ๊ะอันนี้ควรจะถือว่าเป็นทรัพย์สินไหม
จะปรับยังไง เออ
หรือเป็นค่าใช้จ่ายดีหรือไอเนี้ยเคยบุ๊กไว้ใน
อืม
จี แอล แต่ว่าไม่มีทะเบียนทรัพย์สิน
อืม
บางอย่างมีในทะเบียนทรัพย์สินแต่ไม่มีใน จี แอล
อืมโอเคเขานะเป็นผู้เชี่ยวชาญเลยนะหลังจากมาทำได้สองเดือนนะ
เนี่ยผู้เชี่ยวชาญ <laughs> ใช่
อ่าได้การตรวจภงดสามห้าสามแล้วก็ประกันสังคมค่ะว่าเขา อ่าหักถูกต้องไหมบันทึกครบไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม อืมอาจารย์เจี๊ยบ
ค่ะ
ช่วยอธิบายไทยเป็นไทยครับ
<laughs> ถ้ารับงานต่อมาจากน้องมิ้นค่ะไม่ต้องกังวลเลยเรื่องของพงดไม่ตรงนะคะหมายความว่า
อ๋อเขาตรวจอย่างดีมาก
ใช่ค่ะหมายความว่าในตัวงบทดลองหรือ จี แอล นะคะเวลาปิดบัญชีออกมาเนี่ยณวันสามสิบเอ็ดธันวาคมยอดที่คงเหลืออยู่ในงบทดลองเนี่ยนะคะ ต้องตรงกันกับแบบ
อืม
นะคะแบบที่เราใช้ยื่นภาษีประจำเดือนธันวาคมนะคะไม่ว่าจะเป็นพกดหนึ่ง
ครับ ครับ
สาม ห้า สาม สามศูนย์พวกนี้ค่ะซึ่งน้องมิ้นก็จะตรวจออกมาเลยแล้วก็รู้ว่าอะไรยื่นผิดยื่นขาดยื่นเกิน
ครับ อืม
ค่ะสรุปออกมา
อืมประมาณนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วมีอะไรอีกไหมที่คุณได้เพิ่มเติมมากกว่าสิ่งที่คุณเล่ามามันต้องมีเยอะแยะนะแต่ว่าคุณอาจจะพูดกันมาได้เพียงบางส่วน สำหรับ ชีวิตในการเป็นนักบัญชีล่ะหลังจากมาฝึกงานแล้วเป็นยังไงบ้างคุณคิดว่าคุณอยากจะไปต่อหรือพอแค่นี้
ก็ ผมผมรู้สึกอยากไปต่อครับอาจารย์
อยากจะไปต่อ
เพราะว่าได้เรียนรู้ประสบการณ์จากอาจารย์มานพกับอาจารย์เจี๊ยบว่าเมื่อก่อนทำอาชีพอะไรมาก่อนแล้วถึงมาเป็นแบบทุกวันนี้ครับผม
อ๋อ
ถ้าเราไม่มีคนที่มีประสบการณ์สอนเราก็ จะต้องไปหาประสบการณ์เองซึ่งเสียเวลาครับผม
อืมเสียเวลาที่จะไปเรียนรู้นะ
ใช่ครับใช่
ฟังจากคนที่รู้มาก่อนเลยดีกว่านะเราจะได้ไปได้ไวนะ
อืมโหอันนี้เยี่ยมมากค่ะ
โอ้โหเป็นความคิดที่แบบว่าไม่ธรรมดาจริงๆครับสำหรับเขา
ล้ำล้ำ
อ่ะสำหรับคุณล่ะครับ มีความคิดอะไรบ้างนอกเหนือจากวิชาการหรือความรู้ในเรื่องของงานปิดบัญชีงานบัญชีงานภาษี
เปิดโลกแห่งบัญชีค่ะ ก็คือว่า
เปิดโลกแห่งบัญชีเลย
ใช่ค่ะ ก็คือแบบ สิ่งที่ไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นมาก่อน ก็ได้มารู้ได้มาเห็นที่ Yellow ค่ะอาจารย์
อ๋อโอเคแล้วสิ่งที่เคยเป็นสิ่งที่อกหักในอดีตจากการเคยทำงานที่เก่ากับที่ Yellow มันทำให้มุมมองคุณเปลี่ยนไปได้ไหมแค่ไหนยังไงบ้าง
เปลี่ยนเปลี่ยนไปค่ะก็คือว่าที่นี่นะคะก็คือความมีมนุษยสัมพันธ์ค่ะ
มีมนุษยสัมพันธ์อืม
ใช่ค่ะ ก็ดีมากเลยค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราไม่รู้หรือว่าเราทำไม่ได้ใช่ไหมคะ ก็จะไปถามอาจารย์เจี๊ยบหรือว่าพี่ลินตลอดเลยค่ะ อาจารย์เขาก็จะให้
อืม
ความรู้มาค่ะ
ให้ความแนะนำ
ใช่ค่ะอาจารย์
อืม ซึ่งก็ทำให้มุมมองในวิชาชีพบัญชีดีขึ้น
ดีขึ้นกว่าเยอะเลยค่ะ
<laughs> โอเคอ่ะสำหรับคุณล่ะมีอะไรไหมสำหรับชีวิตของการทำงาน
ค่ะตอนแรกหนูก็ยังแบบตัดสินใจไม่ได้แต่พอมาฝึกงานที่นี่ก็ คิดว่าไปต่อค่ะเพราะว่าช่วงแรกๆตอนที่มาถามอาจารย์เขาก็แนะนำว่าถ้าแบบว่าชอบแก้ไขปัญหาหรืออะไรอย่างเงี้ยให้มาทางนี้เลยอะไรเงี้ยพอฝึกไปก็ก็รู้สึกว่าชอบมากขึ้นค่ะ
อืมอืม อืมอืมอืมของคุณล่ะ
หนูก็
คุณก็กลับไปทำงานบัญชีอยู่แล้วปากซอยบ้าน
ใช่ค่ะ <laughs> ค่ะกลับมาทำต่อค่ะก็
ถูกป่ะ กลับทำต่อใช่ไหม
ก็ยังยังไปในด้านสายสายนี้เหมือนเดิมค่ะอาจารย์
คุณไปที่อื่นไม่ได้อยู่แล้ว
<laughs> ใช่ค่ะ
คุณจบบัญชีมา <laughs> เอายังไปยังเส้นทางนี้อยู่นะ
อ่าฮะ
ค่ะ
เอออ่ะสำหรับคุณ
ค่ะ
ยังคิดว่าจะไปเส้นทางนี้ต่อไปไหมหรือแยกสายไปหรือไปทำอะไร
ก็คงต้องไปต่อ
ต้องไปต่อนะต้องไปต่อนะ
เพราะอะไรคะเพราะอะไร
ไปต่อ เพราะว่าไม่มีที่ไปแล้ว
เออนะอ่ะสำหรับคุณบ้างของคุณนี่ มีพี่น้องฝากฝังมาให้มาทำงานที่ Yellow เป็นยังไงบ้างตอนนี้ได้ไปเล่าประสบการณ์อะไรให้เขาฟังว่าจะเปิดสำนักงานบัญชีเมื่อไหร่ปีไหนอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ยังมาหามาหาความรู้ก่อนเอาความรู้ก่อนแล้วกันค่ะ
อ๋อนะยังไม่ให้เขาคาดหวังในตัวคุณเท่าไหร่โอเค
ค่ะค่ะค่ะ
กะว่าจะหาความรู้อีกกี่ปี
เออจะหานานแค่ไหนเนี่ย
อย่างน้อยๆก็สักสองสามปีค่ะ
สองสามปีโอเคดังนั้นแปลว่าในอนาคตคุณก็อาจจะมีโอกาสเจอนักศึกษาฝึกงานอีกหลายรุ่นเลยอีกหลายจังหวัดอีกหลายสถาบันเลยที่คุณจะได้มีมนุษยสัมพันธ์ที่ออฟฟิศ Yellow ต่อไปถูกไหม โอเคพูดมาถึงตรงนี้แล้วนะครับอาจารย์เจี๊ยบเขาก็เลยมีเรื่องจะมาบอกครับสำหรับบางคนที่อยากจะปิดงบการเงินได้อย่างน้องๆพวกนี้นะครับก็อาจจะมาเรียนคอร์สกับอาจารย์เจี๊ยบได้ครับเปิดวันที่ยี่สิบสอง
ค่ะ
ยี่สิบสามและยี่สิบเก้า สามสิบมิถุนายนนี้นะครับคอร์สปิดบัญชีนะครับราคาเท่าไหร่นะอาจารย์เจี๊ยบ
เจ็ดพันบาทค่ะ
เจ็ดพัน บาทนะอ่ะคุณคิดว่าเป็นไงบ้างแพงไหม เจ็ดพัน บาทเรียนสี่วันเอาความรู้ประสบการณ์ของอาจารย์เจี๊ยบมาสอนกันมันออกมาอยู่ในช่วงสี่วันเท่านั้นเป็นไงคุณคิดว่าคุ้มไม่คุ้ม
ผมคิดว่าเจ็ดพันบาทเป็นเงินที่ไม่ได้มากเกินไปครับหลังจากที่ได้ความรู้แล้ว
อืม
เพราะว่าถ้าได้ความรู้แล้วก็ไปประกอบอาชีพได้หลากหลายครับ
แต่พวกคุณฝึกงานกี่เดือนกว่าจะได้ความรู้พวกนี้
ใช่ใช่
สองเดือน
อยู่สองเดือนนะอยู่สองเดือนนะคุณถึงจะได้
สองเดือน อ่าแต่ถ้าเกิดไม่อยากอยู่ครบสองเดือนมาสี่วันเจ็ดพัน
เออนะนะโอเคก็อาจารย์เจี๊ยบก็จะมีการสอนทุกอย่างจากประสบการณ์ที่ทำงานจริงเพราะปิดงบจริงนี่ปิดงบจริงก็ต้องสอ่นปัญหาได้จริงถูกไหมแก้ปัญหาได้เพราะว่าปิดงบมาเป็นร้อยๆเป็นพัน
อือฮึ ใช
กิจการแล้ว
ใช่ใช่ค่ะอาจารย์ก็เอ่อบอกเทคนิคด้วยเนาะว่าอะไรควรกรอกอะไรไม่ควรกรอกนะคะ
อืม
จากตอนเริ่มต้นพวกน้องๆเนี่ยกรอกภงดห้าสิบกันอันนี้เป็นขั้นสุดท้ายอะนะคะก็เขียนว่ากรอกผิดบ้างแต่พอระยะหลังมานะคะเขาเริ่มรู้แล้วว่าเขาควรกรอกอะไรไม่กรอกอะไรก็เริ่มถูกหมดเลย
อืมอืม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนเนี้ยที่ให้มาเนี่ยบางคนเนี่ยไม่ให้แผกแคลเลยด้วยซ้ำนะบางงบไม่มีเลยลองจะให้น้องๆเขา ลองคิดเอาเองว่าบวกกับหักออกอะไรพวกนี้มันทำกันยังไงนะคะ แล้วก็ลองมาเทียบกับของจริงดูอ่าโอโอเคแหละ สรุปก็คือว่างบโดยส่วนใหญ่เนี่ยทำได้หมดเลย
โอเค ดังนั้นถ้าเกิดอยากได้รู้ประสบการณ์ต่างๆในการปิดงบ การเป็นผู้จัดการบัญชี การเป็นนักบัญชีอิสระ ต้องมาคอร์สนี้นะครับ
ค่ะ
เดือนมิถุนายนอย่าลืม
ไออันได้ไง
เอออันแรกอันแรก
เออเหมือนกันนั่นแหละเหมือนกัน
อันได้กัน
แต่ว่าไม่รู้ว่าใครนะ แต่ว่าหมายถึงว่ามันก็จะมีแบบนี้อยู่เรื่อยๆอ่ะ
เออ
ลืมกรอกขาดทุน
นี่ที่ ที่ปรึกษา